เดี๋ยว หยุดก่อนแป๊บนึง
เอาเอาทุกท่านทุกท่าน
เฮ้ยตกลง
นี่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 
อะไรอ่ะ
เห็นละ ไฟไฟไฟหายแล้ว
ยังยังยังแดงขึ้นมาอยู่ฮะฮะ
อันนั้นนั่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 น ไฟแดงๆเนี่ยนะ คือ ไฟช็อตกิ่งไม้นะครับ ไฟช็อตกิ่งไม้ อ่ะตรงนั้นมันเป็นไฟฟ้าแรงสูงนะครับ
ตรงนี้ตรงนั้นมันจะเป็นเสาไฟอ่ะ
โอ้ หายไปแล้วเมื่อกี้ติด ติดอย่างนานเลยเมื่อกี้สงสัยหมดแล้วเนาะร่วงแล้วเนาะ
เดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมันมันโดนลมเห็นไหมมันมันเกี่ยวมันโดนอ่ะ
อ๋ออันตราย ทางนี้ก็หึมห่ำหึมห่ำพุ่นนะพุ่นนะ โอ้ไม่รู้จะตกใจ
เออติดแล้ว
ฮะฮะ
โอ้โห
ฮู้ ฮู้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 มาอีกแล้วอู้ชุดใหญ่เลยชุดนี้ชุดใหญ่เลยสามจุดเลย
เอา
หุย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 อันนี้คือไฟช็อตนะครับ ไฟช็อตกิ่งไม้นะครับ โอ้โห อันตรายแท้อันตรายว่ะ
ฮะ
ไหนล่ะ โอ้ ตอนกลางวันเจ้าเห็นไหม
ไม่เห็นแต่ได้ยินเสียงอยู่เลย
ตึบตับตึบตับตึบตับใช่ไหม
อ่า
อืม
ก็เลยไม่รู้ว่ามองไหนไง
อืมพอกลางคืนมันเห็นแสงเนาะมันเห็นชัดเนาะ
ใช่
บอกมันมืดเดียวมันจะเห็นแสงนะก็ อย่าพากันไปใกล้เด้อฝั่งนั้นนะเพราะว่า ดูแล้วจะเป็นอันตรายอู้ฝั่งนี้ก็เลื่อมมากมากนะฮะฟ้าร้องฟ้าแลบ
โอ้ ย
นะครับ แต่ก็ฝนฝนเป็นเม็ดๆนะฝนก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กนะครับมีแต่ไอ้ลมกับ
ใช่
ไอ้ฟ้าแลบนี่แหละนะครับ
ลมกับฟ้านี่ลงแรงนะ แต่ว่าเม็ดฝนอ่ะไม่ไม่แรง
ส่วนในตรงนี้นี่ นี่นี่มาแล้วมาแล้ว มาอีกแล้ว ฮะ อู้ อันไหนน่ากลัวกว่า ฟ้าแลบกับไฟช็อตอันไหนน่ากลัว ทั้งสองนะเขาว่า
ทั้งสองล่ะ ทุกวันนี้อันตรายมาก
เนาะ ไอ้ไฟฟ้านี่อย่าไปใกล้นะเพราะเรามองไม่เห็นนะเห็นไหมขึ้นมาอีกแล้วขึ้นมาแล้วมันจะแวบแวบแวบขึ้นมา
อ่า
นั่นน่ะเห็นไหม เห็นไหม นั่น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 น่ะโอ้ร่วงแล้วไฟร่วงแล้ว สังเกตดูดีๆ ท่านก็ ไปบอกป้าด้วยนะบอกบ้านนู้นด้วยนะว่าอย่าไปใกล้ตรงนั้นอ่ะ
อืม
เดี๋ยวเราคงต้องแจ้งหน่วยงานที่เขาตัดกิ่งไม้อ่ะมันหน้าฝนด้วยมันแต่มันก็ตัดยากเนาะ
เพราะ บ้านโน้นนี่เด็กเล็กเยอะ
จะพากันเข้าไปเล่นในป่าตรงนั้นนะอันตรายนั่นนะนั่นนะ
ใช่
แบบแมบแมบแมบนะครับ เพราะว่ามันมันโดนกิ่งไม้อะมันน่าจะ ต่อกันถึงพื้นอ่ะไฟฟ้าอันตรายที่สุด
แล้วแบบมันฝนเนาะมันน้ำมันไหล
พื้นที่ใกล้เคียงระวัง ทางนี้ก็ยังคงแลบเหมือนเดิมนะครับยังมุบมับมุบมับมุบมับ นะ เอ้าก็เป็นค่ำคืนที่อาจจะดู น่ากลัวไปสำหรับหลายๆท่านนะครับผมก็น่ากลัวนะ ผมไม่กลัวฟ้าร้องด้วยนะครับกลัวไอ้ตรงนี้แหละสำคัญเลยเพราะว่ามัน มันอยู่ใกล้เราที่สุดแล้วนะครับไอ้
ดีที่ไม่เป็นหม้อไฟนะ
หลอดไฟเนี่ย
ถ้าเป็นหม้อไฟหม้อแปลงนี่ระเบิดแน่ๆเลย
มันเป็นสายไฟแรงสูงแล้วก็จะมีกิ่งไม้เห็นไหม ตอนนั้นจะมีกอไผ่นะกอไผ่แล้วก็ปลายไผ่ตัดปุ๊บปุ๊บช่วงแรกๆที่ดูก็เอ๊ยยังดูยืนดูอยู่ว่ามันจะหยุดไหมไม่หยุดนะ แบบแรงเนาะไฟเป็นไฟเลยเนาะ
อ่า
นะเสียดายนะครับที่เราได้ถ่ายทันแค่ช่วงแค่เล็กๆน้อยๆแต่ก็พอให้เห็นว่า มันอันตรายเด้อพี่น้องไฟฟ้าแรงสูงอย่าไปหาเล่นใกล้นะครับ อันตรายมากๆเลยโดยเฉพาะหน้านี้แล้วนี่ก็จะเป็นหนึ่งในสาเหตุนะที่ทำให้ไฟฟ้าดับอ่ะ
ก็คือกิ่งไม้ต้นไม้มันมันระยงระยีใส่ไง
อืมใช่ ใช่ใช่ ถ้าเกิดสายไฟขาดสายไฟไหม้ก็อันตราย
มันสูง
เดี๋ยวไว้นั่นนะนะนะยังมาเห็นไหมยังพอมีเห็นไหม ไว้แจ้งหน่วยงานที่เขาเกี่ยวข้องให้มาดูแล ด่วนเพราะว่าเขาเคยตัดแล้วเขาบอกว่าถ้ามีอะไรอ่ะแจ้งหน่วยงานด้วยเพราะว่าหน่วยงานเขาก็ นะเขาก็ไม่ได้อยู่กับพื้นที่เราอยู่กับพื้นที่เราเห็นอู้ติดแป๊บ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 นานเลยเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยโอ้ชุดนี้สองตาเลยเฮ้ยสองดวงเลยเฮ้ย
เออเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห นานเลยชุดนี้ นั่นนะ โอ้โห อันตรายอันตรายอันตรายจริงๆนะครับ ตายตอนกลางค่ำกลางคืนด้วย อย่าหาเล่นเอ้า ทางนี้เป็นเส้นเลยเมื่อกี้นี่นะอุ้ยเห็นหรือเปล่า
เห็น พี่เซนมาม่าเลยอะ
สวยเหรอ โอ้เธอสวยเหรอ เอาเดี๋ยวเรามาดูฟ้าทางนี้ก่อน อู้ทางนี้ <laughs> ไม่รู้จะดูทางไหนดี
ตอนนั้นก็แตบ
ตาลายแล้ว
เออทางนู้นก็แตบ
ทางนี้ก็แลบทางนี้ก็ตับ เอาสองจุดเลยเอามอไซค์ก็มา อุ้ยมันจะเป็นอะไรกับเขาหรือเปล่าวะอุ้ยมันอยู่มันอยู่ริมทางโน่นเนาะ
เดี๋ยวข้างล่างพุ่น
เออเราบอกเขาด้วยนะ เออเขากายเว้ยเขาเลยเว้ย ไม่เกี่ยวกัน นั่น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 ยังมาอีกเลย
โอ
โอ้อันต้รายจริงว่ะ
แสดงมันเกี่ยวกับกิ่งต้นไม้มันต้นไม้เกี่ยวโดนอย่างนั้นนะ
อืมลมพัดอะไรด้วยนะยังอยู่เลย
อันนั้นนะเธอ
ฝั่งนี้ก็แลบอยู่ เห็นแล้ว รอดูฝาแลบฝั่งนี้อ่ะ นั่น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 เนี่ยเนี่ยนั่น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 
เออ
โอ้โห มีแต่น่ากลัวนะฮะทุกท่าน ทั้งฟ้าแลบทั้ง ไฟช็อต บ้านผมนี่สุดจริงอะไรจริง อ่ะเดี๋ยวก็พาทุกท่านมารับชมแค่นี้แหละนะครับว่า พอดีเห็นว่ามันมีไฟช็อตก็เลยมาให้ดูว่า มันอันตรายแค่ไหนเนาะสำหรับสายไฟฟ้าแรงสูงที่อยู่หน้าบ้านนะครับมีต้นมงต้นไม้นี่ก็ อย่าไปใกล้นะอย่าไปหาทำด้วย นะครับอันตรายจริงๆนะครับ โอเคคลิปนี้ก็พาทุกท่านมารับชมเท่านี้แหละนะครับ
โอ
โอ้ย้สว่างเลยอันนี้ฟ้าแลบด้วยพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมนะฮะ สวัสดีครับ